สวัสดีนะครับ คุณกำลังรับชมคุณ Book Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft มาต่อกับ part ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้นะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำประตู Nether แบบเปิดปิดนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลย อย่างแรกคืออย่างงี้นะฮะทำอย่างนี้ครับ ก็นะ ก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น flint เนี่ย flint นี่เป็นน้ำ และก็อันนี้ ต้องใส่ ดิฟ อันนี้นะฮะ โอเค แล้วมันก็เปิด เดี๋ยวก่อนต้องอันนี้ก่อน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะพังแป๊บหนึ่งซ่อม โอเค ผมต้องซ่อมอะไรนานหน่อยนะแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วนะฮะ เมื่อกี้ซ่อมไปยาวเลยนะครับ ก็เสร็จละ โอเค ก็อย่างนี้ นี่อย่างนี้ อันนี้ตกแต่งก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ด้านหลังนะฮะ โอ้ย ตรงนี้ ด้านหลังก็ก่อนนะฮะ ขอใช้ความคิดก่อน เดี๋ยวก่อนนะ แบบปรับก่อนนะฮะ โอเค ก็เอาตรงนี้ปิดหน่อยนะฮะ โอเค 1 2แล้วตรงนี้ก็อีก 1 2 ตรงนี้ โอ้ โอเค ตรงนี้ โอเค น่าจะได้แล้วนะฮะ แล้วก็น่าจะได้แล้ว ทีนี้ใส่ไปนะฮะ redstone ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค น่าจะได้นะฮะ เดี๋ยวก่อนลองดูนะครับ What the fuck หรือมันต้องใช้อันเดียว ดูดิ เดี๋ยวก่อนมันไม่สำเร็จได้ไง แป๊บนะฮะ ตรงนี้ อ๋อ โทษที มันต้องตรงนี้ เปิด โอ้ ได้แล้วนะครับ แล้วจะปิดก็ต้องกด3ครั้ง 3 What the ก่อนนะ น้ำมันใช้ไม่ได้นะฮะ มึงดับสิน้ำ โอเคแล้วจะปิดยังไงวะเนี่ย ปิดงั้นเหรอปิดปิดปิดลองดูฮะลองพัง redstone ดู มันก็ไม่ปิดให้นะฮะ หรือว่าอันนี้ไม่ใช่น้ำที่ผมต้องเอามาวะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ก็อันนี้นะน้ำนะฮะ แป๊บกำลังงง ขอแก้แป๊บงั้นลองดูแบบนี้นะ โอ้ยตรงนี้ออกนะครับ เป็นอย่างนี้ โหใกล้ชิด ปึ๊บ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 โอ้ได้แล้วอ้าว เดี๋ยว what the อะไรวะเนี่ยโอ้ย โอเคมาดูกันว่าจะได้ไหมนะฮะ โอ้ยแหลกโอเค เอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้ยตก มันไม่ได้ผลนะฮะมันเงือบตรงนี้แหละ อ๋ออาจจะ เป็นอันนี้หรือเปล่า มันแปลกจังวะ อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวผมกำลังงงนะฮะ ขออนุญาต โอเคครับเหมือนจะได้แล้วนะฮะโอเค โอ้ย รู้สึกไม่ได้มาสอนเลยนะมาทำนะฮะโอเค ก็อาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าเมาจริงๆครับเพราะว่าเมานะฮะ มันมึนกับวงจรนะครับวงจรมันทำอะไรก็ไม่รู้มันนะฮะ คือมันจำไม่ได้นั่นเองนะครับเรียกอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งที่ผมมาทำเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว NPC มันเข้าไปนะมันยุ่งเลยอะ NPC เข้าไปอะ เดี๋ยวขอตกแต่งเล่นๆก่อนนะ เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะ ตกแต่งก่อนนะฮะเล่นๆ โอ้เดี๋ยว NPC มันหล่น โอเคฮะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือเปิดนะครับ อันนี้ก็คือปิดนะฮะ ไฟแช็กอันนี้ ครับ รอใช้ใหม่ได้เลย ดูดิ อ๋อนี่ฮะ เสร็จแล้ว ก็อย่างนี้แหละฮะ เสร็จแล้วครับ ก็อาจจะดูมึนๆนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะฮะ โอเค โอ๊ย แป๊บนึงยุงกัดหรือเปล่า ยุงกัดเต็มตัวกูแล้ว โอ้ เดี๋ยวขอปิดวงจรเลยนะ เอ้ย โอเค เดี๋ยวผมว่านะฮะ จะ กะพื้นที่ จะขยายพื้นที่แล้วนะ เพราะว่าพื้นที่ของเราเริ่มใช้ทรัพยากรเยอะแล้วนะฮะ โอ้ เป็นวงจรที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยทำเลย โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะกับวงจรเหี้ยๆของผมนะครับ ถ้าคำหยาบประการใดก็ต้องขออภัยนะฮะ แล้วนี่มาจากไหนวะ โอ้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะฮะ เปิดฟึบ ปิดฟึบ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชม นะครับ แบบ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ แบบ โอเค บ๊ายบาย